สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาทำ Pick'em สนุกๆกัน 2 โซน คือโซน EMEA และ Americas ที่กำลังแข่งอยู่ในช่วงนี้เลย EMEA แข่งช่วงกลางดึก 4 ทุ่ม ส่วน Americas แข่งช่วงเช้ามืดตี 4 ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเน้นทายผลกันแบบ copium เต็มสูบตามสไตล์ช่องเราเหมือนเดิม โอเคกด sub ด้านล่างครับแล้วเราไปเลยกัน สนับสนุนโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าถึงเกือบแสนราย เติมผ่านเว็บไซต์รวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย เริ่มที่ EMEA นะครับ seed หนึ่งที่ได้รัดมี Heretics กับ Team Liquid ที่เหลือสายบนจะเป็น Fnatic เจอกับ BBL และ Giant เจอกับ Navi ส่วนสายล่างครับจะเป็น Karmine Corp กับ Vitality ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนคลิปนี้ออกทั้งสองคนคงจะแข่งแมตช์วันแรกของสายบนไปแล้ว คลิปนี้ผมอัดล่วงหน้าไว้วันหนึ่ง แต่ผมว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ จะได้รู้กันไปเลยว่าม่วนหรือแม่น ไม่รอช้ามาเริ่มที่คู่แรก Fnatic กับ BBL คู่นี้ต้องบอกก่อนว่า Fnatic ตอนนี้การันตีไปแชมเปี้ยนปารีสเรียบร้อยแล้ว และโบสเตอร์เขาก็ได้บอกไว้นะครับว่า พวกเขาจะเอาเวลาเน้นไปทำ map pool ของแชมป์มากกว่าที่จะชนะเพลย์ออฟในโซน เพราะบอกเลยว่า map pool ในแชมป์ของ Fnatic เนี่ยค่อนข้างลำบากครับ คืองานช้างเลยแหละ ถ้าไม่ตั้งใจทำ map มาดีๆ อาจจะซ้ำรอยปีที่แล้วก็ได้ แต่ผมว่ายังไงในโซนเนี่ย Fnatic ก็ top 3ครับขั้นต่ำไม่คิดมากให้ Fnatic ชนะไปก่อน ต่อไป Giant X Navi คู่นี้ตอนแรกผมมองว่าเป็น 50-50 แต่ได้ไปย้อนหลังดูแบบเมมๆ ตอนนี้ผมว่า Navi กำลังมาแรงเลย เนื่องจากหลังที่ปรับตัวผู้เล่นมา เขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นไปเลยครับ ให้มันเรียบง่ายไม่เล่นท่ายากอีกแล้ว รูปแบบทีมก็เลยดูดีขึ้นเยอะ มีการส่งเสริมให้ฮีโร่ลูซิกและอเล็กซิสเหล่าเด็กๆครับฟอร์มพุ่งขึ้นมาโดดเด่นแล้วคนแก่ๆเก่าๆเนี่ยก็ช่วยกัน support ความ sync กันในทีมก็ค่อยๆดีขึ้น แต่ Giant X เวอร์ชันนี้ก็ไม่ได้อ่อนเลยนะครับ นาวีต้องเล่นให้ได้แบบในกลุ่ม ไม่งั้น Giant จะโฉบไปได้ คาดว่าจะได้ดูเกมที่สูสีกันพอสมควร แต่ผมขอไปทางนาวีแล้วกัน ต่อไปสายล่าง BBL KC อันนี้ผมสวนเลยนะครับ คือรู้แหละว่า KC ฟอร์มดูอ่อนกว่า BBL แต่ผมอยากเห็นเจ้าบ้านสักทีมไปแชมป์ Vitality หรือ Karmine Corp ได้ไป 1 ทีมก็โอเคแล้ว แต่ KC เขาโจทย์ง่ายกว่าเยอะครับ แล้วหลังๆเนี่ยซูเกสุโคตรล่างทอง เล่นแบบแบกและคลัชโหดมาก เขามีการเอาเด็กใหม่เข้ามาใช้คือไพโรมาเสียบแทนอีลิทครับ ถึงฟอร์มเด็กใหม่จะดูยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ แต่ก็พลิกล็อกชนะ Team Liquid ในกลุ่มมาได้1รอบ ก็ถือว่ามีความหวังที่ปลายอุโมงค์ครับ แต่ถ้าถามว่าเกมนั้น KC เล่นดูดีไหม ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เป็นม้าน้ำที่หลุดมากกว่า และถ้ามองภาพรวม 2 ทีมนี้ BBL ก็ยังดูดีกว่า แต่ยังไงผมก็ให้ KC ครับมาที่สายล่าง Giant X กับ Vitality อันนี้มีเรื่องเล่านิดนึง คือ Vitality เอาเซฟกลับมาเป็น Six Man แล้วเขาก็คาดการณ์กันว่า จะมีการใช้เซฟเป็น second duelist แบบไม่ต้องให้เซฟ IGL เอา Fire Power มาใช้ล้วนๆ ซึ่ง meta ตอนนี้เนี่ยเล่นได้หลาย map เลย ประเด็นที่ Vitality ต้องทำแบบนี้ เพราะเขารู้ตัวแล้วครับว่าถ้าเล่นแบบปกติเนี่ยยังไงก็ไม่รอดแน่นอน มันต้องมีอะไรที่แบบแปลกๆสุดโต่งเข้ามาพลิกสถานการณ์ เพราะโจทย์ในรอบต่อไปของพวกเขาเนี่ยงานหินจะจัด รอบนี้ให้ผ่าน Giant ไปก่อน ในกรณีถ้าเซฟลงนะ ถ้าเซฟไม่ลงเนี่ยผมว่า Giant X ชนะเหมือนเดิม ต่อไปสายบนครับทีม Heretic เจอกับ Fnatic ตอนนี้ทีม Heretic คือทีมที่ทำสถิติไร้พ่ายในรอบกรุ๊ปของโซน 17-0 เข้าไปแล้วแบบรวมหลายปีนะครับ เป็นสถิติที่ดูแล้วทีมนี้ก็มีความเสถียรดี แต่จริงๆ พอพวกเขาเข้าไปเพลย์ออฟคือฟอร์มแกว่งเป็นเจ้าเข้าตลอด แต่อย่างน้อยรอบนี้เขาก็มีถ้วยติดไม้ติดมือมาแล้ว คงปลดล็อกมาบ้างแล้ว ประวัติศาสตร์ก็คงจะไม่ซ้ำรอยอีกต่อไปใช่ไหมแถมตอนนี้map pool ของ Heretic ก็ถือว่าดีกว่า Fnatic พอสมควร และที่สำคัญ Heretic ต้องการ win นี้เพื่อการันตีไปแชมป์ครับ คือเขาต้องเมมแน่นอน ทำให้สายลมกระแสทุกอย่างไปทาง Heretic ไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องสวนจัดไป ต่อไปมาน้ำกับนาวีตอนนี้นาวีเนี่ยมีhype train ที่ค่อนข้างแรง แต่ผมยังเชื่อในหลังบ้านของ Team Liquid และแนทอยู่นะครับ ที่แพ้ KC ในเกมล่าสุด ผมว่าแนทเล่นแบบสติหลุดไปหน่อย อาจจะคิดว่าเป็นเกมที่ไม่มีผลหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าตั้งใจเนี่ยตอนนี้มาน้ำโหดครับผมเชื่อ ลงมาด้านล่างนาวี KC ฟอร์มของนาวีดูดีกว่า KC เยอะ แต่ปารีสรอบนี้เนี่ยต้องมีคามินคอฟครับสื่อเจสูช่วยด้วย
All too aware for it. They're in for the fight. Pyro going to post what he can. The dart goes in, but a bounding Trex and problems now.
Enemy remaining.
Suygetsu, one bullet and clutch needed. He's got it! How many times is this man going to deny Team?
และคู่นี้แหละครับ Fnatic Wit ที่ผมบอกว่าจะเป็นเส้นทางที่ยากมากของ Vitality เพราะเขาต้องเจอกับ Fnatic หรือไม่ก็ Heretic ซึ่งไม่ว่าจะเจอกับใครมันก็เป็นโจทย์ระดับนรกทั้งคู่ และบอกได้คำเดียวว่า no hope ครับ ยกเว้นว่า Fnatic จะไม่เอาอะไรแล้วจริงๆ แต่ผมก็ว่า Fnatic อยู่ดี มาที่สายบน Heretic มาน้ำคู่นี้นี่แหละครับที่ผมว่าน่าดูมาก แบบดูไว้วัดฟอร์มในแชมป์กันได้เลย ผมชอบทั้งคู่ แต่ให้ Heretic เหมือนเดิม สายล่างความจริง KC เข้ามาถึงตรงนี้ก็confirm แล้วนะครับ เพราะแต้มจะขึ้นมา 8 เท่ากับอันดับ 4 ร่วมอย่าง BBL และ Vitality แต่ Standing ของ KC ใน stage 2 จะเหนือกว่า แปลว่า KC จะได้ไปนั่นเอง ไม่ขออะไรเยอะครับ ขอแค่มาถึงตรงนี้ หวังว่าจะทำได้ แต่หลังจากนี้คงไม่ไหวแล้วแพ้ Fnatic ไป หลังจากนั้นก็เอา story นี้เลยครับ มาน้ำพลิกกลับขึ้นไปชนะ Heretic คือ stage ก่อนหน้านี้ผมอวย Heretic มาตลอด แล้วก็แตกยับตลอดเลยครับ เลยต้องลองทำอะไรที่มันแตกต่างบ้าง รอบนี้เลยให้มาน้ำ win ไป และ Heretic ก็ยังศูนย์ถ้วยแชมป์โซนต่อไป ถ้าทั้งหมดเป็นไปตามนี้ก็คือ Team Liquid ทีม Heretic Fnatic และ Karmine Corp ได้ไปแชมป์ครับ ต่อไปโซนอเมริกา seed หนึ่งที่ได้รัดก็คือ Sentinel กับ NRG ที่เหลือสายบน Lev เจอกับ Cloud9 G2 เจอกับ 100 Thieves สายล่างที่รออยู่จะเป็น KRÜ แล้วก็ EG อเมริกาเนี่ยจะเป็นโซนที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมีหลายทีมที่เปลี่ยนตัวกลางซีซั่นและประสบความสำเร็จ หลักๆก็คือ Lev กับ NRG ครับ ที่แบบ stage 1แทบไม่มีหวัง แต่พอมา stage 2ได้มาอยู่สายบนและ NRG ได้ seed 1เลย คู่แรก Lev C9 คู่นี้น่าจะสูสี และเป็นทีมที่ทดสอบความเก่งของกันและกันนะครับ Cloud9 ตอนนี้คือทีมกลางๆ แบบชนะทีมอ่อนแพ้ทีมเก่ง สไตล์การเล่นก็ไม่ค่อยต่างจากเดิม ส่วนฝั่ง Lev เนี่ยเปลี่ยนตัวผู้เล่นมาเยอะ และพัฒนามาค่อนข้างไว แต่ก็ใช่ว่าจะห่างกับ Cloud9 มาก ตอนนี้คนดู hype กับ Lev ชุดใหม่กันเยอะนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปตัดเกรดผู้เล่นใหม่ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ซาโต้เนี่ยเป็นหนึ่งใน duelist ที่ครบเครื่อง agent pool duelist ทุกตัวเล่นได้หมดไม่มีปฏิเสธ ถ้าทีมนี้ไปได้ไกล ก็จะกลายเป็นทีมที่ดูสนุกไปเลย ผมก็เลยหวังให้ Lev ไปได้ดีครับ และการผ่าน Cloud9 ได้เนี่ยจะเป็นบททดสอบสำคัญเลย ต่อมา G2 100 Thieves G2 ใช้ Baby Bay แทน Leaf ที่กำลังพัก ส่วนทีม 100 Thieves ครับ ส่งบูสเซียลงสำรอง และให้เคสขึ้นมาแทน ฟอร์มของ 100 Thieves ตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้ว่าดีกว่าเดิมนะครับ เพราะตอนที่บูสเซียยังอยู่ เขาก็พาทีมเข้าเพลย์ออฟและเข้าไปจบอันดับ 5-6 ได้ตลอด รอบนี้ก็รอดูครับว่าจะทำได้ไหม แต่จุดอ่อนของ 100 Thieves ตอนนี้ก็คือ map pool ที่เก่งแค่บายกับโคโรสนี่แหละ นอกนั้นเนี่ยเล่นเหมือนไม่ได้ซ้อม ถ้าอัพระดับ map ที่เก่งเท่าบายขึ้นมาให้ได้อีกสัก2 map เนี่ยถึงจะน่าเชื่อครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ ส่วน G2 ก็คือ G2 Baby Bay ที่เข้ามาก็ไม่ใช่ว่ามาเอาฮาเขาเอาจริงและเล่นได้ดีมากด้วย อาจจะยังเป็น G2 เวอร์ชันโดน nerf แต่ก็ยังเก่งกว่าหลายๆทีมในลีกอยู่ดีครับ สายล่าง Cloud9 KRÜ สองทีมนี้เนี่ยผมว่าเขามีปัญหาเหมือนกันเลยก็คือความเข้าขา การเล่นแบบเป็นหนึ่งเดียวกันของทีม Cloud9 ก็หลุด KRÜ ก็หลุด แมตช์เจอกันก็คงแข่งกันแบบหลุดๆ และวัดกันว่าใครจะหลุดน้อยกว่า แต่ KRÜ ในตอนนี้ ผมก็มองว่าเขาเล่นกันแบบใช้อารมณ์นำทางกันเยอะไปหน่อย ถ้า Cloud9 ตั้งใจจริงๆเนี่ยน่าจะล้มได้ครับ ต่อไป 100 Thieves EG คู่นี้ 100 Thieves ไม่ควรแพ้ด้วยประการทั้งปวง เพราะ EG ตอนนี้ดูแย่มากทั้ง map ทั้งฟอร์มผู้เล่น ข้างบนครับเซนเลฟ เลฟอาจจะดูมาดี แต่น่าจะยังไม่ถึงเซน ตอนนี้เซนดูจะหาทางของตัวเองเจอแล้ว แล้วค่อยๆใช้ทางนั้นพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ มีแค่ map เดียวครับที่ดูแปลกๆก็คือ Sunset นอกนั้นก็เล่นแบบดูดีมีมาตรฐานกันหมดทำให้ภาพรวมเขาควรจะเหนือกว่าเลฟครับ ต่อไป G2 NRG อันนี้นี่แหละที่ผมมองว่าน่าสนใจ เพราะถ้า NRG ผู้เล่นฟอร์มตื่นทุกคน ผมว่าเขาจะล้ม G2 ในเวอร์ชัน No Leaf ได้ แล้วอัตราต่อรอง NRG เนี่ยคือสวยแน่นอน แต่ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ ให้ G2 เหมือนเดิม safe ๆไว้ก่อน เซน G2 ผมให้เซน สายล่างอันนี้เนี่ยวัดกันไปเลยนะครับว่าใครจะได้ไปแชมป์ NRG เก่งกว่า Cloud9 แบบชัดเจน เลฟ 100 Thieves เนี่ยไม่ห่างกันมาก ตรงนี้ผมว่าอยู่ที่ map ครั้งที่แล้วเจอกัน 100 Thieves เรียง map ไม่ดี ถ้ารอบนี้เรียง map ดีขึ้นมาหน่อย ก็มีสิทธิ์พลิกได้ครับ แต่บอกตรงๆว่าผมหมดความอดทนกับทีมนี้แล้ว รักครั้งใหม่ของผมคือเลฟครับ แต่เลฟเนี่ยโจทย์คือยากจัดๆครับ คือเขาต้องเข้ารอบชิงเท่านั้น ไปผ่านแต้มไม่ได้แล้ว แปลว่าไม่ว่าอย่างไง เขาก็ต้องทำให้ตัวเองชนะเซนหรือ G2 ในคู่เลฟ NRG ตรงเนี้ยผมยังให้มีโอกาส 50-50 อยู่นะครับ แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วก็คือต้องลุ้นหนักแล้วครับ เลฟต้องหาจุดอ่อนของเบบี้เบใน G2 ให้ได้ อาจจะศึกษาจากเกมของเซนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเป็นกำลังใจให้ครับซาโต้ทำได้แน่นอน เจอกันในแชมป์ และถ้าออกมาหน้าตาแบบนี้ ทีมที่ได้ไปจะเป็นเซน G2 เลฟและอีกทีมถ้าผมเข้าใจกฎไม่ผิดคือ MIBR นะครับ แต้มเขาจะเท่ากับ NRG แต่กฎการ tie break ของอเมริกาเนี่ยจะต่างจากโซนอื่น เขาจะไปไล่ดูผลงานตลอดปี ซึ่งแมตช์ Head to Head เนี่ยน่าจะเสมอ ส่วน Map Diff MIBR จะชนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าเขาจะนับแบบนี้เป๊ะๆหรือเปล่า แต่ถ้าใช่ MIBR จะได้ไปแทน NRG ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับ เพราะฟอร์มของ MIBR ตอนนี้บอกได้เต็มปากว่าไม่คู่ควรเลย ตอนนี้ MIBR มีปัญหาเยอะ เห็นว่าให้เวอร์โนมา IGL แล้วสั่งแบบไมโครเยอะจนตัวเองไม่ได้ยิง แปลงร่างกลายเป็น FNS ไปเลย คือทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับในยุคนี้ไม่ผ่าน แต่ก็ต้องรอดูเขาอาจจะปรับตัวอะไรกันมาก็ได้ จะออกมาเป็นยังไงก็ต้องลุ้นกันอีกที เอาละครับ เดี๋ยวพอ Playoff จบทุกโซน ก็รอกันมาคุยยาวๆในคลิปใหญ่ก่อนเริ่มแชมป์อีกทีสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแข่งให้สนุก good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ